อยกกอกครับผม
ดีๆวันนี้เป็นวันดีของพี่ก๊อก ไม่ว่าจะเป็นฉลองครบ100,000 sub แล้วก็ วันเกิด
วันคล้ายวันเกิด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะพี่คะ
อาเทียนค่ะยังไม่เป่าเลยร้องเพลง
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ
แล้ว
ไหนละเทียนนะ
เดี๋ยวไฟ
ไม่ใช่
ใช่
จุดเลยนะคะ
ใครจะ ร้องนะคะ
ก็ต้องเป็นพี่เสือนั่นแหละนักร้องเสียงทอง
เออใช่นักร้องเสียงทองนี่ตายแล้ว
ใช่ ให้พี่ก๊อกถือเลยเนาะให้พี่
ตายแล้ว
ถือเลยถือเลย
ก๊อกถือเลย
เนาะ
ถือเลยค่ะพี่
โอเคนะคะ ให้พี่ก๊อฟถือเลยนะคะ
ถืออะไร
ถือที่เอาถือเค้กค่ะ
ถืออะไร เขา
อ้าว
ถืออะไร
เจ้าของวันเกิดถือเองเหรอ
อ๋อ
เอาพี่ถือให้
อ้าว
ไม่ใช่
ก็ได้มาพี่ถือให้ก็ได้
ดับแล้วก็แม่นุ่นน่ะถือน่ะ
แม่นุ่นถือแล้วถูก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 แล้ว
ไฟห่วงคลิป
อ่ะพี่มันไฟดับมาจุดใหม่จุดใหม่พี่ก๊อกจุดใหม่เร็วๆให้นี่นี่
นะจุดไหม
มามามา มาพี่เสือจุดเอง
เออพี่เสือจุดให้พี่เสือ
อ่ะพี่เสือ
จะให้พี่เสือนำร้องเพลงนะคะ
จุดให้ อืม
เนื่องจากลมแรงนะฮะ
เดี๋ยวตั้งไกลๆกันเอาไว้ไกลๆ
เอาเสือขึ้นเลยพี่ก๊อก
เราจะมีแนะนำให้เขาเปลี่ยนช่อง
พี่ก๊อกขายืนค่ะ
ครับ
ใช่ตอนนั้นมันไม่มีเวลาเขาบอกแค่2-3 นาทีก็ทำไป
เอาหนึ่งสองสาม
เอาเหรอ
Happy birthday
Birthday
Day to you
นี่ครับน้อง
Happy birthday to you
ๆน้องๆเขามา
Happy birthday
Happy Birthday ครับ
Happy birthday Happy birthday to you อีกรอบหนึ่ง
Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอให้พี่ชายที่แสนดีนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง สมหวังในทุกๆเรื่องในชีวิต อย่าได้มีข้อเข็นเอ็นใดนะคะ มีความสุข สมหวังทุกอย่าง มีโชค มีลาภ ร่ำรวย ทั้งครอบครัว อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่
ครับขอบคุณคร
ค่ะ
คลิปก็ปังๆด้วยคลิปก็ปังๆด้วย
ับ
คลิปหลักแสนสองคลิป
ขอบคุณน้องๆนะครับที่มา
ครับผม
กับ พี่พงษ์เนาะขอเรียกพี่พงษ์ดีกว่า
ครับ
ครับ
พี่ก็ ครับขอบคุณมากๆครับ
ครับ
วันเกิดใครวันเกิดพี่ก็ก๊อกนิวนะฮะ
เป่าเลยนะเนี่ยหนึ่งขวบ
อืม
ว่ายุคโควิดก็ไม่ให้เป่าไปทำแบบนี้
เหรอ
ใช่ยา
เอาเอาเอา
ออกแรงเต็มที่ครับออกแรงเต็มที่อ้าวดับ
เอาละครับเย่
ขอบคุณมากๆนะครับ
Happy birthday นะ
คร
สำหรับัเค้กนะครับซึ่ง
บ
ก็ไม่ได้จัดมา
ฮะ
นานมากแล้วครับ
โอ้หลายปีแล้วที่ไม่ได้เค้กใช่ไหมฮะ
ครับเป็น ครับจำไม่ได้แล้ว20 กว่าปีแล้วมั้งครับ
อ๋
โอ้
เคยจัดวันเกิด
อ
โห
ตั้งแต่สมัยใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
อ๋
ครับ
ครับ
อ
แต่พอมาอยู่บ้านนอกเรานี่ก็ไม่มีวันเกิด
ครับ ครับ
ครับ
ครับ
ผม
ก็วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ
ครับ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวพี่ก็จะมีสิ่งที่มาอวดพวกเราด้วยนะ
อ้าวรอก่อน
รอคลิปต่อไปครับ
กินก่อนใช่ไหม
รอคลิปต่อไป
มีของอวดด้วยนะครับ
กินก่อน ค่อยอวดนะครับ
มาครับมาทานข้าวด้วยกันครับ
วันเกิดใครวันเกิดก๊อกก๊อกนิวครับผมนะฮะขอบคุณนะครับเป็นวันเกิดของก๊อกก๊อกนิวนะครับ
อ่า ครับผม อ่าดีใจด้วยนะครับ100,000
ช่อง YouTube ก๊อกก๊อกนิวนะ
sub ด้วยนะครับ
แม่นุ่นค่ะแน่นะคะ
อ้าว
มีของ
ฮะ
เอา
ขวัญให้พี่ก๊อกแม่นุ่นทำเองกับมือนะคะ ทอเองทุกเส้นตั้งแต่กระบวนการ
เอาเหรอ อ๋อ
ใช่ค่ะที่บ้านจะทอผ้าคามขายนะคะ
เออ
ก็
อ๋อ
มอบให้พี่นะคะ เผื่อพี่จะไปตัดเสื้อตัดอะไรก็ได้ จากน้องสาวนะคะ
อืม
ขอบคุณนะคะที่ดูแลน้องมาตลอดนะคะอยู่ดีมีแฮงนะพี่คะ
ขอบคุณนะครับ
อันนี้คือเป็นยังไม่ได้เย็บนะคะ
สายใย
เอ้า
ขอบคุณมากครับเป็น
เป็นสายใยผูกพัน
ใช่ใช่
สายใยผูกพันนะครับ
ไม่นุ่นพับไม่ถูก
ดูสิ
ห้ามแกะออกห้ามแกะออก
เดี๋ยวค่อยพับให้ใหม่
ครับ
พับอย่างนี้มันจะ
โอ้
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกท่านเลย้
ครับผมโอ
นะครับ
สวยสวยครับอืม
บ่าวต้อยบ่าวนกสาวปานแล้วก็เสือพาไปวันนี้พี่ก็พามา
ครับ
อันนี้เป็นสาวปานครับบ่าวนกแล้วก็พี่
ครับมา ทานข้าวกันแล้วก็แม่นุ่น Channel นะครับ
ค่ะ
เสือนะครับพาไป
ขอบคุณมากๆนะครับ
เสือพามา
เดี๋ยวพี่นั่งตรงนี้เพราะตรงนู้นมันย้อนแสง
แล้วก็แม่นุ่นนะครับผมพี่ก๊อกก๊อกนิวนะครับผม
กินค่ะ
เดี๋ยวทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะมีเซอร์ไพรส์อีก
ทานข้าวก่อนเดี๋ยวถึงจะมีเซอร์ไพรส์
มาทานข้าวด้วยกันนะครับ
อันนี้ขอวางก่อนเนาะ
ขออนุญาตทานนะครับ
อาหารก็ โอ้เยอะแยะมากมายนะครับวันนี้
อร่อย
ต้มเป็นลาบเป็นส้มตำนะครับผม
ไม่ได้อ่านต้องขอโทษด้วยนะครับ
โอ้โทษค่ะ
ต้มลาบ
ขออภัยทุกท่านนะครับผมพอดีว่า
ส้มตำก้อย
มากนะครับ
แซ่บแซ่บนัวนัว
มันไม่ได้ใช่ไหม ภาษาบ้านเราเอิ้นมันเหลื่อมใช่ไหม
บรรยากาศชื่นมื่น
เอาจานน้องจานนี้เออ
อืม
ขอบคุณทุกท่านนะครับผมวันนี้เป็นวันเกิดของพี่ก๊อกก๊อกนิวนะ
ยูทูบเบอร์กินอะไรก็ต้องถ่ายคลิปมันรู้สึกว่ากว่าจะได้กินนะ
ครับครับครับ
พี่เข้าใจใช่ไหม
ข้าวกับ
นี่
นะครับได้มาอยู่ที่เตางอย
กินเป็นอยู่นะ
แต่ว่ากี่กล้อง
กินเป็นอยู่นะครับผม
นี้
ที่เตางอยนะครับอยู่นี่อยู่ที่เตางอยนะครับมา พี่ก็นิวพามา
ตำทะเลค่ะ
เลี้ยงนะครับผมพามาเลี้ยง
มามาอร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้คือลาบอะไรครับ
วันเกิดแล้วก็
ลาบ
ลาบหมูหรือเป็ดลาบเนื้ออ๋ออันนี้ลาบเนื้อ
ลาบเนื้อลาบเนื้อ
ครับผม
ลาบเนื้อแล้วก็มีตำทะเล อันนี้ก็มีตำกุ้งสดด้วยนะครับ
แฟนพี่ดูอยู่หรือเปล่า
ก็
ตำกุ้งสดนะฮะ
ก็ขอขอบคุณนะครับผม
เรียกแฟนพี่ไปกินข้าวดิ
แต่พี่ชื่ออะไรฮะ
ขอขอบคุณ
อือหื
ไม่
อ
ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับในงานวันเกิดของพี่ก๊อกก้องนิวแล้วก็100,000 sub นะครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับอย่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับผมติดตามให้ด้วยนะครับบ่าวเต๋ยกกอกครับสวัสดีครับ
มาดูสาวปานกินนะฮะ